สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแชร์เคล็ดลับนะคะ เวลาเราเลี้ยงบอนสีใช่ไหมคะ แล้วเราจะทำยังไงเนี่ยให้บอนสีเนี่ยนะคะเขากัดสีใบออกด่างได้มากขึ้นนะคะแนะนำนิดนึงนะคะ วันนี้บอนสีที่นำมานะคะ เป็นบอนสีนะคะ ชื่อว่าพันธุ์อีเหนานะคะ ตามปกติแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีด่างสีขาวตรงนี้จุดเล็กๆๆๆๆรอบใบเลยนะคะ แต่เจ้าตัวนี้ยังไม่ค่อยกัดด่าง วิธีการเคล็ดลับนะคะจะทำยังไงนะคะ วันนี้ได้เคล็ดลับมาจากการ ศึกษาจากในกลุ่มชมรมคนรักบอนสีนะคะ แล้วก็ในช่อง YouTube ต่างๆนะคะ เขาแชร์ไว้ว่าลองนำนะคะมะนาวนะคะทำยังไงมะนาวที่เราใช้ ประกอบอาหารเนี่ยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ บีบออกมาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ เจ้าน้ำมะนาวนะคะ บีบลงในดินอย่างนี้เลยค่ะ บีบลงไปอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไปทั้งเปลือกอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เราจะทำนะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้สักสัปดาห์ละ1ครั้งก็ได้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อเพิ่มความเป็นกรดนะคะ ในดินนะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นกรดในดินนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยกัดสีได้มากขึ้น นะคะ แค่นี้นะคะ ง่ายๆค่ะ อันนี้ทุกคนสามารถไปทดลองทำได้นะคะ แต่ก็เชื่อว่านะคะ หลายๆท่านที่ เลี้ยงบอนสีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็น่าจะทราบเคล็ดลับตรงนี้อยู่แล้ว แต่วันนี้เนี่ยนำมาแชร์นะคะ เพื่อเป็นเคล็ดลับนะคะ ให้ลองไปทดลองดูนะคะ และที่สำคัญนะคะ นำเขานะคะไป รับแสงช่วงเช้าบ้างนะคะ แต่ว่าเขาไม่ชอบแดดจัดนะคะ วิธีการนะคะ จากนั้นนะคะก็นำ น้องบอนสีนะคะ เอามาวางเพื่อรับแดดตอนเช้านะคะ จะเห็นได้ว่าจะไม่ให้โดนแดดตรงๆ 100% นะคะ แต่แดดช่วงเช้าเท่านั้นนะคะ แค่ประมาณ 50-60% ก็พอนะคะ จากนั้นนะคะ วิธีการนะคะ การให้น้ำเขานะคะ มี 2 วิธีง่ายๆนะคะ วิธีแรกก็คือเราลดน้ำลงไปตรงนี้ใช่ไหมคะ วันหนึ่งก็ 1 ครั้งเล็กๆก็พอ แต่ทีนี้กลัวว่ารากจะเน่าหรืออะไรยังไง หรือไม่มีเวลานะคะ ใช้วิธีการง่ายๆนะคะ เทน้ำไว้ตรงนี้นะคะ ถาดรองทิ้งไว้นะคะ ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องรดน้ำให้ทุกวันก็ได้นะคะ เขาก็จะมีความชุ่มชื่นนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่จะ ไปดูแลบอนสีที่บ้านได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะหากชอบคลิปยังไงแล้วนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการจะทำคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ